สวัสดีครับ ในการบรรยายครั้งนี้ เราจะมาพูดถึงการใช้ทักษะทั้ง สี่ ของ computational thinking ในการเขียนโปรแกรมหรือ coding ครับ ซึ่งอันที่จริงแล้ว ทักษะทั้ง สี่ ของ computational thinking เป็นทักษะที่ถูกพบเห็นในการทำงานสาขาคอมพิวเตอร์มาก่อน และถูกพัฒนาเป็นแนวคิดนำไปใช้งานกับสาขาอื่น ๆ ที่นอกเหนือจากสาขาคอมพิวเตอร์ต่อไป ขอกล่าวถึงทักษะคอมพิวเตอร์ computational thinking ทั้ง สี่ อีกครั้งนะครับ ทักษะทั้ง สี่ คือ decomposition pattern recognition abstraction และ algorithmic thinking จำกันได้ไหมครับ ว่าทักษะอย่างนี้เป็นอย่างไรบ้าง เราจะพูดถึงทักษะทั้ง สี่ แต่ละทักษะไปตามหัวข้อนะครับ เริ่มจาก decomposition กับ coding ครับ ทบทวนอีกครั้ง ทักษะ decomposition คือการแบ่งปัญหาหรืองาน เป็นส่วนย่อยที่เล็กลงและจัดการได้ง่ายขึ้น ถ้ามองให้เห็นภาพก็คือการต่อจิ๊กซอว์ โดยที่เราโฟกัสเป็นการต่อจิ๊กซอว์ของภาพทีละส่วน เราจะไปดูในส่วนของ Code Combat ที่หลายๆ คนเคยทำนะครับ ตัวนี้เราจะไปที่ด่านที่ สิบแปด ของเลเวล สาม นะครับ
Code Combat.
ใช้เวลารอสักครู่ครับ เน็ตอาจค่อนข้างช้านิดนึงครับ โอเคครับ คราวนี้เรามาดูตัวข้างใน ตัวนี้เขาจริงๆแล้วนะครับ วัตถุประสงค์จะอยู่ในด่านก่อนหน้าหน้านี้ละ ตัวนี้เขาให้เขียนโค้ดขึ้นใหม่นะครับ โดยที่ให้มันมีลักษณะที่ดูได้ง่ายขึ้น นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในว่าโค้ดข้างในนะครับ มันเป็นอย่างไรนะครับ ตัวนี้จะมีลักษณะที่บอกว่าถ้าเราเจอศัตรูนะครับ ถ้าเราเจอศัตรูโดยที่มีระยะใกล้นะครับ ก็คือระยะน้อยกว่า ห้า หน่วยนะครับ เราก็จะทำการโจมตีศัตรู แต่ว่าในการโจมตีนี้นะครับ มันก็จะมี มันก็จะมีลักษณะที่ว่าถ้าหากว่าเหมือนกับพลังของเราพร้อมนะครับ เราก็จะโจมตีแบบคลีปคือโจมตีได้ โจมตีศัตรูหลายตัวได้พร้อมกันนะครับ แต่สมมุติว่ามันยัง cooldown อยู่ยังไม่พร้อมนะครับ ก็จะโจมตีแบบธรรมดานะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็สังเกตว่าก็จะมีกระบวนการคืออะไรบ้างบ้างครับ เราก็จะมีการแบ่งการทำงานนะครับ ก็คือส่วนแรกนะครับ ก็คือว่าเราก็จะมาตรวจสอบก่อนว่าศัตรูของเรานะครับ อยู่ใกล้พอหรือเปล่านะครับ ถ้าอยู่ใกล้นะครับ เราก็จะ return ว่าบอกสถานการณ์ว่าเป็นจริงนะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ return ว่า false สถานการณ์นี้ยังไม่ไม่เป็นจริงนะครับ และกระบวนการอีกกระบวนการหนึ่งคือการเช็คว่าเราจะโจมตีแบบไหนนะครับ ตอนนี้เรา decompose ออกมาเป็นสองส่วนแล้วนะครับ ถ้าพร้อมเราก็จะมีการโจมตีนะครับ ถ้าไม่พร้อมเราก็จะถ้าพร้อมจะโจมตีแบบคลีปถ้าไม่พร้อมก็โจมตีแบบปกตินะครับ และในตัวการเขียนโค้ดนะครับ เราก็นำสองส่วนนี้มาประกอบกันก็คือว่าเราก็จะหานะครับหาว่ามีศัตรูที่อยู่ใกล้พอไหมนะครับ ถ้ามีนะครับ เราก็ถ้ามีเราก็จะทำการโจมตีตามความพร้อมของเรานะครับ ตัวนี้ก็สังเกตว่ามันก็จะมีลักษณะของการแบ่งออกนะครับ ถัดไปนะครับ เรามาที่ทักษะ Pattern Recognition ซึ่งเป็นการจดจำรูปแบบหรือแนวโน้มของสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ตัวอย่างการใช้งานกับโค้ด เช่น เราเคยเขียนโค้ดในลักษณะนี้หรือไม่ ถ้าเคยเราสามารถที่จะนำรูปแบบการเขียนมาพัฒนาต่อได้นะครับ อย่างตัวนี้เราก็อาจจะเคยเคยเขียนแล้วนะครับ แต่ว่าเรามาพัฒนาต่อในรูปของฟังก์ชันอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ หรือมีกระบวนการอะไรที่มีการซ้ำไปซ้ำมาในโค้ดหรือไม่นะครับ มันก็จะมีกระบวนการจะต้องเช็คว่ามีศัตรูที่อยู่ใกล้พอหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีกระบวนการเช็คว่าตอนนี้เราพร้อมที่จะโจมตีแบบคลีปหรือไม่นะครับ ถ้าพร้อมก็โจมโจมตีนะครับ ซึ่ง ถ้าเราพบว่ามีกระบวนการที่ทำซ้ำไปซ้ำมานะครับ เราก็สามารถที่จะเขียนอยู่เขียนอยู่ในรูป loop นะครับ ตัวนี้ก็จะมี loop ด้วย แล้วก็เขียนอยู่ในรูปของฟังก์ชันด้วยก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ทำทั้งสองแบบนะครับ ถัดไปคือ abstraction ก็คือการคัดกรองนำสิ่งสำคัญมาใช้โดยลดรายละเอียดที่ไม่จำเป็น ตัวอย่างการใช้งานกับโค้ด ซึ่งก็เป็นตัวอย่างของวัตถุประสงค์ของโค้ดนี้เลยนะครับ ก็คือการสร้างฟังก์ชัน ตัวนี้จะทำให้ตอนนี้ฟังก์ชันของเรานะครับ จะทำให้โปรแกรมนะครับ ตัวโปรแกรมโดยองค์รวมนี่ตั้งแต่บรรทัดที่ สิบสี่ นะครับ ถึงบรรทัดที่ สิบเก้า แค่นี้นะนะครับว่าเฮ้ยมันมีกระบวนการเช็คว่ามี enemy ที่อยู่ใกล้หรือเปล่านะครับ ถ้ามีนะครับก็จะโจมตีแบบแบบไหนนะครับ ซึ่งจะทำให้เราอ่านโค้ดได้ง่ายง่ายขึ้นเห็นภาพรวมได้ง่ายง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเราต้องการไปพิจารณา รายละเอียดนะครับ แล้วก็ค่อยไปเพ่งเล็งที่ตัวฟังฟังก์ชันเป็นส่วนๆไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นการลดทอนสิ่งที่ไม่จำเป็นในการมองภาพของโปรแกรมทั้งหมดได้ดีนะครับ โดยทักษะสุดท้ายก็คือ algorithmic thinking ซึ่งเห็นได้ชัดว่าการสร้างโค้ดคือการสร้างขั้นตอนวิธีที่ใช้งานได้ และควรทำให้มีประสิทธิภาพด้วย ดังนั้นการคิดอย่างเป็นขั้นตอนวิธีหรือ algorithmic thinking รวมทั้งการนำเทคนิคต่างๆ เช่นการเขียน flowchart มาประกอบ จึงมีส่วนสำคัญในการเขียนโค้ดเป็นอย่างยิ่ง นอกเหนือจากตัวอย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับ ทักษะทั้ง สี่ ของ computational thinking ยังสามารถประยุกต์กับการเขียนโค้ดได้ในอีกหลายแง่มุมอีกด้วย ในการบรรยายครั้งนี้จะเห็นได้ว่า computational thinking เป็นแนวคิดที่มีประโยชน์ในการเขียนโปรแกรมไม่น้อย โดยที่ผู้ฟังอาจจะเห็นการใช้งานทักษะต่างๆของ computational thinking ที่นอกเหนือจากตัวอย่างที่ผ่านมา สำหรับการบรรยายครั้งนี้ขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ